นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคาดว่าไม่เกิน2สัปดาห์เรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคหรือ JTC เพื่อพูดคุยกับทางกัมพูชาเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนจะสามารถเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีได้ส่วนหัวหน้าคณะเจรจาจะยังคงเป็นนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือไม่นั้นขอเปิดเผยเลยทีเดียวนอกจากนี้นายกยังย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศต้องมีคณะกรรมการแน่นอนทุกรัฐบาลมีมาแล้วรัฐบาลนี้ยังตั้งไม่เสร็จเมื่อตั้งเสร็จแล้วเมื่อมีคำถามหรือหากต้องสื่อสารต่อประชาชนของแต่ละประเทศคณะกรรมการชุดนี้จะเป็นผู้กรองข้อมูลในการสื่อสารก่อนนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มปรากฏตัวครั้งแรกที่กองบังคับการปราบปรามโดยมาพบพนักงานสอบสวนหลังตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาคดีฉ้อโกงเงิน71ล้านของพี่อ้อยนางสาวจตุพรเลิศอุบลโดยนายสิทธาเปิดเผยว่าตนพร้อมให้ข้อมูลเพียงแต่รอตำรวจเรียกอยู่ก็ไม่เรียกสักทีทั้งที่ตนอยู่บ้านทุกวันแต่กลับส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดักถึงบ้านสำหรับประเด็นเรื่องเงิน71ล้านตนยืนยันคำเดิมถึงตอนนี้ตำรวจกองปราบน่าจะพอรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรทั้งเรื่องรถเรื่องเงิน9ล้านจะเป็นการฉ้อโกงได้อย่างไรเพราะพี่อ้อยให้ตนทำทุกโครงการและตนได้ส่งมอบงานให้ครบทุกอย่างพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สัมภาษณ์ถึงการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดของกรมราชทัณฑ์เพื่อไม่ให้กลับไปใช้ยาเสพติดอีกว่าเรื่องของการบำบัดการรักษาเราถือว่าเขาเป็นผู้ป่วยซึ่งต้องให้แพทย์เป็นผู้ดูแลปัจจุบันการรักษาจะมีระยะเวลา3เดือนและ6เดือนและมีช่วงของการฟื้นฟู6เดือนถึง1ปีตอนที่อยู่กับแพทย์อาจจะหายดีแต่พอไปอยู่กับสังคมก็อาจจะหวนกลับไปใช้ยาเสพติดอีกซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นกรณีที่ผู้ปกครองไปสร้างห้องขังไว้ในบ้านเพื่อไม่ให้ลูกออกมาข้างนอกซึ่งตนจะให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปดูจากเอกสารผลการตรวจเพศของอิมานเคลิฟเจ้าของเหรียญทองมวยหญิงโอลิมปิก 2024 ล่าสุดเดฟเฟอันอันเดียผู้สื่อข่าวชาวฝรั่งเศสมีการนำเอกสารการตรวจเพศของอิมานเคลิฟจากโรงพยาบาลในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสและโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศแอนจีเรียผลการตรวจระบุว่าเคลิฟมีโครโมโซมเป็น XY คือโครโมโซมของผู้ชายรวมทั้งยังมีอัณฑะภายในมีองคชาตขนาดเล็กอีกทั้งยังไม่มีมดลูกด้วยในใบผลตรวจมีการเขียนว่าขาดเอนไซม์ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่าเป็นเพศหญิงตั้งแต่แรกเกิดล่าสุดมีเสียงวิจารณ์ว่าคณะกรรมการโอลิมปิกสากลปล่อยให้ผู้ชายขึ้นไปต่อยกับผู้หญิงในโอลิมปิกและยังมีการเรียกร้องให้ยึดคืนเหรียญทองจากเคลิฟด้วย